คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยวันนี้เราอยู่เกม Lucky Neko นะเพื่อนใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องจ่าไว้ด้วยนะครับผม มาวันนี้เรา <coughs> เราเล่นแบบโบนัสนะเพื่อนเราลองสมัครยูทใหม่มาเลยมา ยูทใหม่มานะสมัครมาพันหนึ่งนะโอเคโบนัสหนึ่งร้อยนะเพื่อนเดี๋ยวจะแปะลิงก์โบนัสไว้ฝั่งขวานะเพื่อนไปดูกันเลยมา ตาเออตารางโบนัสนะเพื่อนเราฝากมาพันหนึ่งเราได้โบนัสสิบเปอร์เซ็นต์นะวันนี้ มันไม่สำหรับยูทใหม่เรามันก็ได้สำหรับทุกคนนะเพื่อนเรา แต่ไม่สามารถซื้อฟรีเกมได้นะเพื่อนเราจะลองปั่นกันเลย แบบ เอาเอาให้มันรู้เรื่องกันไปเลยนะ เอ๊ะมาวะเฮ้ยเฮ้ย มาดีอยู่นะ เฮ้ยรับโบนัสมาดีอยู่นะเฮ้ยเอ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ย เฮ้ยรับโบนัสเกินไปเปล่า อย่างงี้บอลแมนแล้วบอลแมนแล้ว bet สามว่ะ นี่ต้อง bet สามสิบอ่ะเออมีเออุ้ยเต็มหน้าวะ เต็มหน้าวะ ทำ turn สองเท่าเท่านั้นนะเพื่อนๆทำ turn สองเท่าเท่านั้นนะเออห้าร้อย เฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ทำ turn เอ้ย scatter ตัวเดียว เอาว่า bet สามสิบนะจะได้เลิกกันเลยหรือเปล่าเอ้ยได้เลิกกันเลยได้เลิกกันเลยถ้าถูกข่อยได้เลิกกันเลยนะเพื่อนๆ โอ้ยเก็บคูณไปก่อนวะ โอ้โหเกินไป บทจะไม่ให้ก็ไม่ให้เลยนะ ลัคกี้เนโกะนะ เออสามร้อยหกสิบ โอ้โหสองพันว่ะขึ้นมาสองพันแล้วนะ โอ้ขอแบบหนักๆหน่อย เฮ้ย ไปพัดมาพัดมาช่องแรกโอ้โหเหี้ยเกินไป เจมาเออเจเต็มกระดานวะ อะไรเจ็ดร้อยห้าสิบเออได้ถอดแล้วเฮ้ยได้ถอดแล้วเฮ้ยได้ถอดแล้ว อีฟังหนึ่งพันนะโอ้โห เพิ่มสองเท่าก็ทำแล้วเลยทำแค่ สองพันสองนะเพื่อนตอนนี้เราก็ปามาสามพันหกแล้ว เราปามาสามพันหกแล้วนะ เอ๊ะ อุ้ยเต็มหน้าเออเป็ดร้อยด้วยนี่ไอ้เบ็ดสามสามทุยสามสิบดี คิงคิงคิงช่องสองคิงช่องสอง คิงช่องสอง เออคิงช่องสองแบบนี้แหละ ดอกเน้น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 แต่ละดอกโอ้โหแต่ละดอกแต่ละดอก แต่ละดอกห้าพันเลิกครับผมเลิกแบบนี้ต้องเลิกนะเพื่อนๆใครที่อยู่เป็นนี่แบบ ก็คือต้องต้องเลิกแล้วจังหวะเนี้ยต้องเลิกแล้วอันนี้ขอกดต่อกัน โอ้ยสีส้มมา สองร้อยนะ ยิง เออได้ต่อนะ โอเค เออได้อยู่ คูณหกเออคูณหกสามร้อยแปดสิบเจ็ด โอ้โห scatter ตัวเดียวก็ไม่ให้เนาะ โบนัสมันดีจริงฝั่งละโบนัสมันดีจริง ที่สำหรับคุณคนทุนน้อยนะก็รับโบนัสไว้นะเพื่อนๆอย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะเล่นหนึ่งร้อยให้หมดก่อนนะ โอเค มา มา scatter ช่องนี้นี่ไงกูว่าแล้วเป็นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วนะ ตานี้เลิกได้คือเลิกได้อะไรคือเลิกบอกเลย นี่เราจะมาเล่นให้ดูเฉยๆนะ โอ้โห อืมคูณสิบหกนะคูณสิบหกนะ ช็อตแบบบึ้มบัมซัมเบ้มาหน่อยดิ เออ โอ้คิงคิงก็ไม่ได้นะ โอ้โหไม่ได้ให้ห้าอะไรเลยอย่าแค่เอ้ย โอ้โห นี่นี่มันก็เป็นอย่างเงี้ยได้มันก็ต้องเป็นหกพันเพื่อนโอเคมา ไว้เจอกันใหม่นะครับผมเพื่อนๆคลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์โบนัสไว้ให้นะเพื่อนๆใต้คอมเมนต์เลยจุ๊บๆ
Money on my motherfucking mind. Got five haircuts at the same time. White gold pants, jet ski, made of wine. Foie gras bust of Albert Einstein. Get money.